สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ PRETZELLE เข้าสู่ Mellow POP Showtime และแน่นอนนะคะว่าอยู่กับ Mellow POP Showtime วันนี้เรามาสัมภาษณ์พูดคุยกับน้องๆ PRETZELLE กันนิดนึงดีกว่า แต่เดี๋ยวก่อนอื่น ให้ทั้ง สี่ คนทักทายชาว Mellow POP กันหน่อยค่ะ
หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะพวกเรา PRETZELLE
สวัสดีค่ะ พวกเรา
ทีละคนด้วยชื่อเสียงเรียงนามอะไรยังไงสิ
สวัสดีค่ะ อินค่ะ
อินค่ะ
สวัสดีค่ะเกรซค่ะ
เย
สวัสดีค่ะ
่
อุ๋มอิ่มค่ะ
สวัสดีค่ะไอซ์ค่ะ
เย่ก็คือไอซ์อุ๋มอิ๋มเกรซและอินนี่ พอเข้ามาในรายการก็ถูกเลย แต่ตอนอยู่ข้างนอกล่ะ มันไม่ออกจริงๆนะอินน่ะนึกออกไหมแต่วันนี้จริงๆแล้ว PRETZELLE เนี่ยมา Mellow POP ของเราหลายครั้งแล้ว
ใช่ค่ะ
แน่นอนครั้งนี้ก็มาอีก เพราะว่าปล่อยเพลงใหม่
ใช
อืม
่
เออเป็นแบบว่า new single เลยนะของของเราเห็นบอกว่าไตรมาสนี้นี่คือเพลงที่สองนี่ใช้คำว่าไตรม
ใช่
ไตรมาสไตรมาส
าส เพราะจริงๆอ่ะเราอ่ะเคยเราไปเจอกันแล้วครั้งหนึ่งที่หนังหน้าโรงใช่ไหมแล้ววันนี้เราก็มาเจอกันใน Mellow POP Showtime อีกกับเพลงนี้เลย เลือกเขาเลยได้ไหม
อืม
อะไรยังไงเพลงนี้เล่าให้ฟังหน่อยทำไมจู่ๆถึงเกิดเพลงนี้เกิดขึ้นมา
ก็เพลงนี้เป็นเพลงอกหักเพลงแรกของ PRETZELLE เลยค่ะปกติ
ค่ะ
PRETZELLE จะแบบ
สม
คลั่งรักมาตลอด
เออสมหวังอย่างนี้
ใช่ แต่ว่าตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะอกหักบ้าง
เออ
ใช่ค่ะ เพลงนี้ก็จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับว่าเราเป็นแบบคนคุยกับคนคนนึงแล้วเขาก็เขาก็คุยกับคนอื่นด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเราก็แบบไม่ได้อะไร
อืม
แต่ว่าไปมาๆเราเริ่มรู้สึกกับเขาจริงๆ แต่เขาก็ยังให้ความหวังเราให้ความหวังคนนั้น
อืม
เราก็รู้สึกว่าเราอะสู้คนนั้นไม่ได้หรอกไปเลือกเขาเลยเหอะ
ก็ ไปเลือกเขาเลยเหอะ
ใช
เป็น feel เหมือนแบบอย่าให้ความหวังทั้งที่เธอก็ยังมีเขามา
่
ใช
เออ่แบบว่าหยุดเหอะอย่ามายุ่งกับฉันเลยไปคุยกับเขาเหอะอย่างเงี้ย
ใช่
ใช่ปะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ
เห็นบอกจริงๆเพลงนี้คืออุ่มเป็นคนแต่ง
ใช่ค่ะ
ก็เพลงที่แล้วก็แต่ง
ใช่ค่ะ
เพลงนี้ก็แต่งอีก
ใช่ค่ะ
ทำไมจู่ๆถึงแต่งอันนี้ออกมาเป็นเรื่องราวของเราเองหรือว่าแบบคนรอบข้างหรือว่าประสบการณ์อะไรยังไงถึงทำไมถึงจู่ๆถึงเกิดเพลงนี้
เออก็รู้สึกว่าแบบอยาก คือตัวอุ๋มอะไม่รู้จะเขียนเรื่องอะไรค่ะ ก็เลยแบบว่าถามเพื่อนๆรอบๆอะไรเงี้ยว่าแบบ
อืม
เอ้ย ในชีวิตวัยเราประมาณเนี้ยมันเจอเรื่องอะไรกันบ้างอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เท่าที่ถามถามมาก็แบบส่วนใหญ่จะเจอเรื่องนี้กันซะส่วนใหญ่
ค่ะ อืม เออ
ใช่ ก็เลยแบบ เอ้ย เอาเรื่องนี้มาเขียน แต่ก็เอามาเทียบกับตัวเองว่าแล้วถ้าเกิดเป็นเราอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นเราจะ ทำยังไงกับเรื่องนี้ดีอะไรเงี้ย ก็ได้ออกมาเป็นท่อนฮุกนั่นแหละค่ะว่าแบบ
อืม
ไม่สู้หรอกกับเขาอะไรเงี้ย เลือกเขาเลย
เอ้ย พูดถึงท่อนฮุกว่าไม่สู้หรอกกับเขาคืออยากโชว์แล้วว่าท่อนฮุกร้องไง คืออยากให้ติดหูแล้ว
ใช่ ไม่สู้หรอกกับเขา
ปล่อยปล่อยเพลงออกมาแล้วเพราะฉะนั้นก็
คืออยากให้ร้องแล้ว
ยังคำถามเพิ่งคำถามที่สองแต่ยิงเข้าฮุกเลย ยังไงฮุกมันร้องไงเนี่ยเดี๋ยวโชว์ซิอ่ะอ่ะโชว์ก่อนโชว์ฮุกก่อนจะได้ คุยกันต่อ
ได้ค่ะ
สองสาม ถ้าชอบเขาก็ขอให้เธอไปกับเขาได้ไหม ถ้าเธอไม่มีใจเธอก็ไปสักที หยุดทำดีให้กันเธอ ขอทีเหอะเลือกเขาเลยได้ไหม อยู่กับเขาเธอเป็นอีกคนฉันคงทนไม่ไหว เพราะไม่ว่ายังไงคงจะไปสู้ใครไม่ได้หรอก ไม่สู้หรอกกับเขา เลือกเขาเลยได้ไหม และทิ้งฉันไปได้เลย
นี่เป็นไงล่ะ ก็คือไปคุยกับเขาเลย ฉันสู้เขาไม่ได้หรอกไปเถอะ
ทิ้งฉันไปได้เลย
ใช่
ทิ้งฉันไปเลย
ประชดประชัน
แต่แต่จริงๆในอีกในอีกเวนึงก็สามารถฟังให้มันเป็นประชดประชันได้นะ
อืม
ใช่ค่ะ
ประมาณว่าแบบฉันไม่ดีพอสำหรับเธอหรอกไปสิไป อย่างเงี้ยนึกออกปะขอ
ชุดเราไงคะตอนตอนจบก็คือแบบนั่งเท้าเอวแล้วสวยๆแล้ว
เออ ใช่ใช่เพราะมันมีซีนที่อยู่หน้าล็อกนี่ไง
เออ
ล็อกเกอร์เฮ้ยมันเป็นล็อกเกอร์พอดี
โอ๊ย
ขนาดนั้น
เลย เพราะใน เอ็ม วี มันเป็นล็อกเกอร์แล้วก็เป็นแบบ
อย่างนี้เลย
ใช่
เบียดเบียดกันเข้าไปขอเป็นหนึ่งในสมาชิกได้ไหม
มา
อ่ะเอาเลยค่ะ
เอ
เออ
อ่ะไปอ่ะ
อ
มันเหมือนพี่ขอส่วนบุญไม่รู้ว่ามันเหมือนพี่ไปเกาะไปอะไรแบบไม่ได้เลยอะเป็นสี่คนก็ดีอยู่แล้วด้วยออกปะคือใน เอ็ม วี เนี่ยได้มีโอกาสร่วมงานกับพระเอกอีกแล้ว
ใช่
อย่างเพลงล่าสุดก่อนหน้านี้เป็นใคร
เป็นน้องโชกุนค่ะ
โชกุนจาก Proxy แต่มารอบนี้เราเอาพระเอกซีรีส์วายมาเลยนั่นก็คือ
พี่เซงวิชัยค่ะ
พี่เซงวิชัยค่ะ
นั่นก็คือหนุ่มเซ้งของเรานั่นเองซึ่งหนุ่มเซ้งนี่แหละคือตัวปัญหาใน เอ็ม วี ในเรื่องเลยจริงๆใน เอ็ม วี มันเล่าเกี่ยวกับอะไรเนี่ยอธิบายให้พี่ฟังหน่อย
คือเหมือนกับว่าใน เอ็ม วี มันก็คือจะเปรียบเทียบความรักครั้งนี้เป็นการแข่งขันค่ะเราแข่งขันว่ายน้ำกัน
ค่ะ อืม เอ
โดยที่มีโค้ชก็คือพี่เซ้งนี่แหละ
อ ใช่แต่ว่าจริงๆไม่ใช่มีสมาชิกแค่สี่คนนะ
ใช
มันมีอีตัวต้นเรื่องอีกหนึ่งสมมติว่าเป็นพี่อ่ะสมมติว่าเป็นพี่ตัวต้นเรื่องอ่ะ
่ เป็นแบบ แล้วก็เหมือนกับการแบบการแข่งขันครั้งนี้เราแบบทุกคนอยู่ในลู่ของตัวเองแล้วก็แบบทำเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วอ่ะคนที่ชนะไม่ได้ไม่ได้ชนะจริงๆใช่
เออ ค่ะ ไม่ได้ชนะว่ายน้ำแต่ชนะใจโค
ใช่
้ ช
เป็นอย่างนั้นนั่นแหละเป็นซะอย่างนี้ไง
เนี่ยเห็นไหมล่ะรักแท้มันก็แพ้แบบอย่างนี้แหละนึกออกปะ
คนที่ใช่อะเนาะ
เออคนที่ใช่ทำอะไรก็มันก็ใช่อ่ะ
เห็นไหมล่ะ
เออเห็นไหมล่ะ
ใช่
เห็นไหมล่ะอ่า
เห็นไหมล่ะ
ก็เลยกลายเป็นเพลงนี้ขึ้นมาแล้วก็เป็น
อ่า
เอ็มวี แล้วก็เปิด เอ็ม วี เป็นไงบ้าง feedback ดีไหมลูก
อุ๊ยตอนนี้ครบหนึ่งล้านวิวแล้ว
โอ้โห
เรียกได้ว่ามาฉลองหนึ่งล้านวิวใน Mellow POP Showtime ของเราเลยก็ยินดีด้วยนะฮะเปิด เอ็ม วี ออกมาก็ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลายคนบอกว่าเพลงนี้นะก็ไปดูใน TikTok เรียบร้อยแล้ว
อืม
ใช่
บางคนก็โอ้เป็นเรื่องเป็นราวเลยแหละถ่ายคู่กับผู้ชายแบบเป็นเรื่องเป็นราวเอาเพลงนี้มาใส่อะไรอย่างนี้ได้แอบเห็นมาบ้างแล้วแต่จริงๆใน TikTok มี challenge ด้วยถูกไหม
ใช่แล้วค่ะก็
มีด้วยค่ะ
วันนี้ละอะ
สามารถไปเล่นกันได้ชื่อแฮชแท็กว่าเลือกเขาเลยได้ไหม challenge ค่ะ
เลือกเขาเลยได้ไหม challenge มีท่าเต้นไหมลูก
มี
มีค่ะ
โชว์หน่อยค่ะมา
อ่ะ
อ่า
มา
เริ่มเลย
ตาม
ง่ายๆค่ะ
สบาย
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ถ้าชอบเขาก็ขอให้เธอไปกับเขาได้ไหม ถ้าเธอไม่มีใจเธอก็ไปสักที หยุดทำดีให้กันเถอะ ขอทีเหอะเลือกเขาเลยได้ไหม
ประมาณนี้ค่ะ
เอ อ อันนี้เขาเรียกว่าอันนี้เขาเรียกว่าเลยตามเลย
เลย
เป็นวิวยังไม่จบ
เลย แต่เลิศนะแสดงว่าใน challenge ก็คือมีคนเต้นตามบ้างแล้วเยอะแล้วใช่ไหม
มีไหมมีเต้นมีแฟนคลับเราค่ะเพราะเราบังคับ
มี เออ
<laughs> เราบังคับเขาเล่น
เราบังคับให้เขาร่วม challenge ด้วย
เป็นบังคับ
ใช่แบบว่าตอนนั้นอะไรนะครบรอบสามปีแล้วก็บังคับให้ทุกคนเต้นพร้อมกับเรา
เออ เก่งจริงๆกับในการบังคับแฟนคลับแต่ก็แฟนคลับก็เย็นดีที่จะบังคับแต่ว่าวันนี้ฉันเชื่อว่าหลายๆคนที่ดูไลฟ์อยู่ก็คงอยากจะไปเต้นตามแล้วเพราะท่าเต้นไม่ยากเลย
อืม
และที่สำคัญคือมันเป็น
ใช่
energy แบบ
ใช
จริ่ตเอยใด
เออจริตจักการความลูกกระเท่ยอะเข้าใจปะมันก็จะมีอยู่ในตัว
ใช สุด
PRETZELLE อยู่แล้วล่ะมันคืออยู่แล้วเรามัน number one อ่ะพูดถึง เอ็ม วี ไปแล้วพูดถึงเนื้อเพลงไปแล้วเห็นว่าในเพลงมีท่อนแบบ ใครนะแรปหรอ
อ๋อใช่ค่ะ
เออ
แต่ว่ามันก็จะเป็นแบบกึ่งกึ่งเมโลดี้ค่ะ
ยังไงซิยังไงซิยายเกรซลูกเออ
ยังไงสิ <laughs> ประมาณว่า เธอชอบพูดให้มีความว่าไงมันสนุกหรือไงอย่าเล่นกับหัวใจเธอรู้ตัวบ้างไหมว่าใครตรงนี้มันหวั่นไหว
เนี่ย เห็นไหมล่ะ
แต่ว่าแบบอันนี้ก็พี่อุ่มเป็นคนเขียน
เหมือนกันอุ้มอุ้มอีกแล้วเออ
เหมือนกันใช่ค่ะแต่ว่าแบบหนูปรับปรับคำนิดหน่อยให้มันแบบว่าเน้นเน้นสัมผัสอะไรที่เขาอยากให้มันชัดเจนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็เป็นพี่อุ่มแต่งเหมือนกัน
เข้ากับปากเรา อืมอืมอืม ค่ะ เลิศยายอุ่มก็คือเป็นทุกอย่างให้วงแล้วเป็นทุกอย่างให้วงแล้วจริงๆนะวันนี้แล้วก็ปล่อยเพลงออกมาก็อย่างที่บอกเลยว่าเสียงตอบรับดีมากแล้วก็มีโอกาสร่วมงานพี่เซ้งด้วยถามความรู้สึกกันหน่อยดีกว่าทำงานพี่เซ้งเป็นไงบ้าง
เป็นทุกอย่าง
ก็ทำงานง่ายมากค่ะเพราะว่าพี่พี่เซงเขาน่ารักค่ะเขาก็จะแบบบอกว่าแบบเออเต็มที่นะแบบว่าสู้ๆนะไม่ต้องเก่งอะไรก็เขาจะคอยถามเราตลอด
ค่ะ อืม อืม อืม
ทั้งที่แบบพี่เขาจะเป็นคนที่เหนื่อยที่สุด
เออเพราะเขาต้องเข้ากับทุกคนเออ
เพราะว่าเขาต้องเข้าชิงกับทุกคนใช่
แต่จริงๆอ่ะต่อให้พี่เซนบอกว่าไม่เกรงก็มีคนเกรงอยู่ดีนะใน เอ็ม วี อ่ะเกรงอยู่ข้างตู้ เกรงอยู่ข้างตู้ กดน้ำ
Bombastic side eye
เออเป็นแบบ
เก่ง
ไม่แล้วพี่เซงอะบอกว่าแบบให้คิดไปเลยว่าพี่เป็นแบบพี่เป็นคนที่ไอเกลียด
เออ
หนูก็แบบ
ก็เลยออกมาเป็นแบบนั้น
ออกมาแบบนั้นเลย
เอาไปแบบนั้นซึ่งไม่ไม่ได้ดูไปทางเกลียดดูไปทางเหมือนขยะเปียกเห็นแบบเป็น feel แบบขยะแขยงเป็น feel แบบว่าอุ้ยฉันขอเอาตัวออกจากตรงนี้ดีกว่าซึ่งจริงๆนะถ้านี่เป็นเสงในเรื่อง ค่อนข้างตกใจ ถ้ามีคนมา
แล้วแค่หยิบน้ำให้เองอ่ะจะโกรธอะไรอ่ะ
เออแค่หยิบน้ำให้เองอะแต่เป็น feel แบบ อยู่กูอยู่กูนึกออกปะเออน่ารักน่ารักแล้วก็ร่วมงานกับเซงก็น่ารักมากภาพ เอ็ม วี ออกมาสวยด้วยนะปล่อยมาก็ล้านแล้วแล้วก็มีซีนภาพจำที่แบบว่านั่งกองรวมกันแล้วก็ร้องเพลง feel ตัวแม่อยู่หน้าล็อกเกอร์
อื
เออซึ่งท่อนนั้นคือท่อนฮุกปะมีท่อนฮุกด้วยใช่ไหม
ม
ใช่ค่ะ
มีด้วย
เออแล้วก็มีแบบว่าหลายๆท่อนนะแต่เห็นบอกว่าซีนนั้นนะคือซีนที่เกร็งที่สุดแล้วก็เหนื่อยที่สุดเลย
สุดๆค่ะ
ยังไงซีเล่าให้ฟังหน่อย
ปวดเอว <laughs> เป็น feel ปวดเอวเพราะว่าต้องค้างอยู่ท่านั้นนะประมาณแบบ
เออ
จนจบเพลงแล้วหลาย
เออแล้วแล้วหลาย
อืม
รอบ
take มากเลยค่ะแล้วก็แบบมีเจาะอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบนานแล้วก็ต้องอยู่อย่างนั้นห้ามขยับไปไหน
ค่ะ
แล้ว
ขยับได้แค่หน้า
อืม
เหมือนมันไม่ใช่แบบเก้าอี้สบายๆมันเป็นแบบกองผ้าสุ่มๆรวมกันแล้วเราก็เอาตัวไปแบบแนบไว้อย่างนี้แล้วข้างๆก็แบบแคบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เออ เออเออเออนึกออกแล้วก็ยิงกล้องไปยิงไฟอีกด้วยอะไรอย่างงี้เนาะเห็นบอกว่าเอ็ม
ใช่
วี นี้ถ่ายกันข้ามวันข้ามคืนแบบยาวนานมากจนดึกจนดื่นเลยใช่ไหมลูก
ใช่ก็หนึ่งวันเต็มเต็ม
หนึ่งวันเต็ม
อื
ใช่
มเหนื่อยไหมคะเล่าให้ฟังนิดนึง
น่าจะเป็นน้องเกดที่เหนื่อย
หลับสบายเลยค่ะวันนั้นกับแบบว่า
ทำไมทำไมทำไมถึงเกรซนี่เหนื่อยเป็นพิเศษ
เพราะว่าต้องมันมีแบบว่าของทุกมีซีนที่ทุกคนถ่ายก็คือหนูก็ต้องถ่ายซ้ำ
อื
ของทุกคนเหมือนแบบว่าเป็นคนที่แบบ
ม เพราะว่าเราเป็นตัวแทนหมู่บ้านนี่ที่เป็นคนไปแบบว่าบอกว่าเป็นคนปฏิเสธการแบบมามาเตาะครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ยเราเลือกเขาเลยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออใช่ ใช่ แล้วก็ต้องมีซีนที่แบบอยู่ใต้น้ำด้วยมันก็ต้องถ่ายนานก็คือแบบใช้พลังเยอะมากวันนั้น
อืมซึ่งเราทุกคนลงน้ำจริง
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ว่ายน้ำจริงๆแม้ตอนว่ายแข่งกันอ่ะ
ว่ายแค่สามรอบค่ะ
อ่าเข้าใจเข้าใจ
แล้วก็จมลงไปที่เหลือ
แล้วก็
stand in หมดเลย
เป็น stand-in หมดเลย
ที่ที่เหลือคือไม่ไหวแล้วถ้าให้ว่ายต่อคือไม่สามารถแล้วแต่ไอซีที่โผล่ขึ้นมาแล้วแบบคือเป็นเราอ่า
ไม่ได้เลย ต้องเหนื่อยเราต้องทำเหนื่อยแล้วคือ acting ด้วย
acting เลยล่ะ acting เหนื่อยเลย
แล้วพี่เขาบอกเหนื่อยกว่านี้เหนื่อยกว่านี้เราก็ต้องแบบ
เออ
อย่างเงี้ย
หลายคนบอกว่ามีเป็นพนักงานออฟฟิศก็เป็นมาแล้ว PRETZELLE มีเป็นนักว่ายน้ำก็เป็นมาแล้วคิดว่าเอ็ม
ใช่
วี น่าจะเป็นอาชีพอะไรอ่ะถ้าอยากให้แต่ละคนเลือกได้คนละหนึ่งอาชีพ เอ็ม วี ครั้งหน้าอยากเป็นอาชีพอะไรเออ
หนูอยากเป็นที่กระโดดลงมาจากเฮลิคอปเตอร์อะ
หา
โอ้
เลยเหรอ
เออเป็นนักอันนี้เออกระโดดลงมา
เป็นวอนยองซะเลย
แล้วเป็นเพลงทำนองอะไรปล่อยฉันตายตายไปเถอะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ตาย
นึกออกปะ
ไม่อยากอยู่แล้ว
ไปเถอะ
ไม่อยากอยู่แล้วขอกระโดดหนีความ
ลาก่อน
ฉันขอหนี
เขานั่งจูจีกันกระโดดหนีแม่งเราจะเห็นเอออย่างเงี้ยหรอหรือยังไงอ่ะอย่าอินล่ะอย่าอินล่ะ
เป็นอะไรดีอะเอิ่ม
อ่ะโยนมาคนอื่นก่อนไหมโยนมาคนอื่นก่อนไหมอ่ะเวลาคิดอ่ะ
อ่ะโยนก่อนโยนก่อน
อมอมอมอยากเป็นอะไรลูก
อ๋ออยากเป็นนี่ที่ที่ไปอยู่บนดาวแล้วใส่ใส่ชุด
นัก
นักอวกาศเห
ปัก
อวกาศ
รอ
ปักธงเงี้ยสี่คนน่ะแล้วก็
โทษนะถ้าเป็นโทษนะเพลงต้องเป็นความหมายยังไงวะฉันจะหนีเธอไปอยู่นอกโลกหนีเธอไปอยู่นอกโลก
เอ้า เอ้า
เพราะเธอทำให้ฉันเจ็บช้ำไงฉันก็หนีเธอไปอยู่
เป็นเล่นไป
เอ้า
นอกโลก
เอ้า
เป็นเล่นไป
เขียนเขียนเลย
ขอโทรศัพท์จดหน่อยค่ะ
เออ เอเลี่ยนยังเอเลี่ยนยังแบบใจดีกับฉันมากกว่าเธอเลยอะเอ้าเข้าใจปะ
เข้าใจเรื่องละ
ได้ไอเดียเลยแม่
เอ
แล้วถ้าเขียนออกมาจริงๆอ่ะ
อ ถ้าเกี่ยวเอาอ่ะมีคนอ่ะ
ก็ต้องเสียค่าลิขสิทธิ์ค่า
ไม่ไม่ต้อง ไม่ต้องเสียเลยให้ให้แต่เวลาไปที่ไหนให้เล่าว่าพี่เจมส์แล้วเราเขาพูดมาแล้วหนูปิ๊งอย่างนี้
เอเลี่ยนยังใจดีมากกว่าเดิม
เอออ่ะเราล่ะเราล่ะ เนี่ย
หนูอยากเป็นอันนี้ค่ะแบบที่เป็นนักโบราณนะคะก็เหมือนนะ
โบราณคดีเหรอ
โบราณคันนะคันเนอโบราณคันนะคันเนอ
โบราณนะ โบราณ
โบราณคด
โบราณคดีที่แบบไปขุดฟอสซิล
ี
ฟอสซิลเป็นนักสำรวจ
ไดโนเสาร์อะไรเงี้ยค่ะ
feel นักสำรวจสาวอุ้ยอันนี้น่ารัก
ใช่
อันนี้น่ารักนักสำรวจสาวแล้วก็ขุดไปขุดมาก็เจอแบบหัวใจไง
เออ
เต้นอยู่อย่างนี้ไง ข้ามภพข้ามชาติละอ่ะ เราล่ะมาถึงอินละ อาชีพธรรมดาบ้างก็ได้นะลูกครูเอ่ยอะไรเอ่ย
นักร้องไหมนักร้อง
เฮ้ยอยากขายไอติมอ่ะ
นั่นไงอยากขายไอติมเอ
เป็นร้านแบบร้านแบบ
อ
food truck อ่ะที่มันแบบน่ารักน่ารักอ่ะเอออะไรอย่างเงี้ย
ร้าน food truck ที่เป็นไอติมโคนหนอเออเสิร์ฟรักไงเสิร์ฟรักเอ
เออ
อ เป็นไอติมไง
ครีเอทีฟคนใหม่ของค่ายปะเนี่ย
เป็นคนชอบคิดเป็นคนชอบคิดแต่ไม่ทำอ่ะ อ่ะนั่นแหละก็คืออาชีพที่เราแบบใฝ่ฝันว่าอ่ะวันดึงนะอาจจะได้เห็น PRETZELLE ในมุมมองต่างๆอีกหลายมุมมองเลยใช่ไหมล่ะแต่ว่าตอนนี้ก็มาอกหักแล้วเพลงน่าจะอกหักหรือสมหวังบอกใบ้ได้มา
อื้อหือ
อยู่ยังบอกไม่ได้
ยังบอกไม่ได
แต่ต้องรอติดตามจริงๆอะมาอกหักแล้วทั้งทีก็อกหักยาวๆไปเลยไหมล่ะเอออย่าเพิ่งกลับมาสมหวัง
้ เปลี่ยนเลยไหมวงจากแบบเป็นข้างรักก็เป็นอกหักตลอดกาล
อกหักไปเลย
อุ้ยเศร้าแล้วนะ
เศร้าเกิ
เศร้าเก
เศ
ิ
น
ร้าเกินแม่ก็ต้องกลับมาสมหวังบ้างเนาะอ่ะ
น
ฝากผลงานกันดีกว่าฝากเพลงนี้นิดนึงดูได้ที่ไหนอะไรยังไงฟังได้ที่ไหนบ้างตอนนี้ลูก
โอเคค่ะก็เพลงเลือกเขาเลยได้ไหมนะคะ เพลงใหม่ของพวกเรา PRETZELLE นะคะเพิ่งปล่อยไปถ้าใครยังไม่ได้ดูนะคะ ก็สามารถดูได้ที่ YouTube PRETZELLE นะคะ แล้วก็ฟังได้ทุกช่องทางสตรีมมิ่งเลยค่ะ
ค่ะแล้วก็ช่องทางการติดตาม
อืม
PRETZELLE นะคะ ก็ติดตามได้ทุกช่องทางเหมือนกันค่ะ ทั้ง YouTube Facebook Twitter Instagram แล้วก็ TikTok นะคะ search คำว่า PRETZELLE สำหรับ Instagram กับ TikTok ก็ search คำว่า My PRETZELLE ค่ะ แล้วก็อย่าลืม challenge ใน TikTok ด้วยนะคะ ชื่อ hashtag ว่าเลือกเขาเลยได้ไหม challenge ค่ะ
อ่า
ก็ไปเล่นกันได้
แล้วก็ฝากติดตามผลงานอื่นๆของน้องๆด้วยนะฝากติดตามโซเชียลมีเดียส่วนตัวด้วยเพราะแต่ละคนก็จะอัพรูปน่ารักเข้าไปกดไลค์กันได้สร้าง engage ให้น้องด้วยนะ
ครับผม
อ่าวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่แบบว่า PRETZELLE มาเยือน MellowPOP ของเรานะคะขอบคุณคุณผู้ฟังด้วยนะคะคุณผู้ชมทุกคนด้วยที่ดูไลฟ์ผ่าน
ขอบคุณค่ะ
Facebook Fanpage MellowPOP ของเรานะคะและเดี๋ยวเรามาเจอกันต่อใน Mellow POP Showtime แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราส่งกันทุกคนไปฟังเพลงเพราะๆของน้องๆกันดีกว่านั่นก็คือเพลงเลือกเขาเลยได้ไหมไปฟังกันค่ะ